ลมแรงมากเลยค่ะ
พัน พันเจ๊ ลอยด้วย ว่า
มันเป็นวิดีโอ
ไอ้วิดีโอบอก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะดือแม่น้ำโขงนะคะ จังหวัด
บึงกาฬ
เย้ บอกเลยนะคะว่าลมแรงขนาดไหน
ลมแรงสุดๆค่ะ
ลมแรง
หนาว หนาวมาก แดดตรงนี้ผมมีลมเลย ตรงนี้ไม่มีลมนะ นี่เห็นไหมตรงนี้ธรรมดามากเลยค่ะ ธรรมดามาก เรามาดูตรงนี้ค่ะ แตกต่างกันแล้ว
เอ้า ล่มไปใส่
เนี่ยลม
มันอยู่หน้าผาบ่แม่นบ่แม่นมันอั่นล่มขึ้นมาจั่งซี้ติจั่งซี้แหม
เออ มันรับลมหมด
มาอยู่ที่ อาหงใช่ไหมวัดอาหง สะดือแม่น้ำโขงค่ะ เอาหม้องนี้คือบ่ล่ม ล่มแล้ว โอ้ลมแรงว่าอยู่หน้านี่ อีนี่มันสต็อปจั่งใด มันกด pause ได้บ่ เป็นฝั่งลาว ดูจะ แคบ ตรงนั้น ตรงนั้นจะเป็นเกาะ เกาะกลาง แม่น้ำโขง สวยค่ะ ลมแรงมาก ถึงขั้นกับยังกับพัดน้ำเป็นคลื่น อันนี้เรากำลังจะไป ดูจุดถ่ายรูปลง เราจะไปดูจุด ไม่ได้ไลฟ์ เป็นวิดีโอเฉยๆ จุดถ่ายรูป มันเป็นไลฟ์เฉยๆ เออ มันเป็นอันวิดีโอซื่อๆ